สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดจะมาพูดLisa You Are Loved นะ วันนี้ดีใจมากที่ แท็กนี้ขึ้นเทรนด์ทวิต ในประเทศไทยอันดับหนึ่ง แล้วก็ยังติดเทรนด์ในหลายประเทศทั่วโลก ติดเทรนด์โลกด้วยนะคะ ดีใจมากที่หลายๆคนให้กำลังใจน้องลิส เพราะว่าน้องโดนเยอะ โดนเยอะมากจริงๆ คือแอดเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่เมื่อวานยังไม่อยากพูด เพราะจริงๆ คืออยากให้เมนแต่ละคนแบบรักกัน อยากให้ทุกคนรักแบบสี่สาว Blackpink แต่ว่าน้องโดนเยอะจริงๆนะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวเราค่อยมาพูด Lisa You Are Loved กัน พูดสิ่งดีๆ ให้น้องลิสนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดเรื่อง Lisa You Are Loved เดี๋ยวแอด เมื่อวานที่แอดได้โพสต์ไปเนาะ เป็นความรู้สึกหลังจากที่แบบเกิดเรื่องดราม่าร้องเยอะไม่ร้องเยอะอะไรยังไง แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะมาก ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ดีมาก คอมเมนต์เตือนสติกัน ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ดีใจนะคะ ที่ยังไงคนส่วนใหญ่ก็คือรักศิลปินอย่างมีสติ แล้วก็ ไม่ทำร้ายกันนะ เอางี้ดีกว่า ไม่ hate speech ใส่กัน แอดก็ดีใจนะที่แบบ เรารักน้องๆ4คน หลายๆคนเป็นเมนคนนั้นเป็นเมนคนนี้ แต่ยังไงก็คือ support สี่สาว แล้วก็แอดขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ตอนแรกแอดพยายามไล่ตอบคอมเมนต์ หลังจากที่อัพคลิปไปนะ คือพยายามอ่านแล้วก็ไล่ตอบ แต่หลังจากนั้นมันตอบไม่ไหวจริงๆ บวกกับมันต้องไปนอนแล้วอะค่ะเมื่อวาน เพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาอ่านอีกทีตอนเช้า อ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าไล่ตอบไม่ไหวจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ เข้ามาคอมเมนต์ในด้านบวก ในด้านสร้างสรรค์ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็เมื่อเช้านะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ บอกแอดนะ บอกตั้งแต่ตอนช่วงเช้าๆเลยว่า น้องติมเกิน100 ล้านแล้วนะครับ อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะคะ ข่าวดีรับวันใหม่เลย ขอบคุณมากๆที่ทำเพื่อน้องไอติมของเรา จนตอนนี้หลายๆคนในทวิตก็บอกว่ายัง stream ยังปั่นกันต่อเนื่องไปเลยนะ คือสุดยอดมากๆอ่ะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้พักมา 2-3 วันนี้พักได้แล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ไหวนะ พักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกันต่อ รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะใช้เวลาทั้งหมดไปประมาณ 40 ชั่วโมง ถ้าตัวเลขไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณนี้นะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แอดว่าไม่แย่ แม้เราจะทำ100 ล้านวิวใน 24 ชั่วโมงแรกไม่ได้ แต่ 40 ชั่วโมงได้100 ล้านวิว ไม่แย่ค่ะ ถือว่าไม่แย่เลย อีกอย่างเราต้องภูมิใจว่าเพลงนี้ จริงๆแล้วอะตัวเพลงตัว MV อะ เขาทำออกมาดีดีมาก เอางี้ดีกว่า แล้วก็กระแสตอบรับ คือค่อนข้างดีมากทุกแพลตฟอร์มทั่วโลก เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าภูมิใจในน้องไอติมได้ ไม่อายเลย ได้แค่นี้ก็คือสุดยอดมากแล้ว อ่ะ ทีนี้กลับมาที่น้องลิสนะคะ น้องโดนเยอะ น้องโดนเยอะมาก คือสงสารน้องมากนะ อันนี้บอกเลย แต่ก็วันนี้ดีใจที่ Lisa You Are Loved ขึ้นเทรนด์ทวิตนะคะ แอดไม่ขอเรียก ว่าบลิงละกัน แอดขอเรียกว่าแอนตี้ มันจะมีพวกแอนตี้บางกลุ่มบางคน ที่ คือด่าน้องเสียหายๆอ่ะ แล้วก็ เป็นคอมเมนต์ที่มันเป็นอะไรที่มันเป็น คอมเมนต์ที่แย่มากๆ ไม่ว่าจะอยู่บน YouTube หรือว่าแม้กระทั่งไป ตามแบบ คอมเมนต์ว่าน้องใน IG เอางี้ดีกว่า แล้วบางคอมเมนต์คือรับไม่ได้เลยไปว่าถึงพ่อแม่น้องอย่างเงี้ย คิดได้ไงอ่ะ คือมันไม่แยกแยะแล้วไง คือจิตใจมันเต็มไปด้วยความแบบ ริษยาอะ มันคิดไม่ได้แล้วอะ สติมันไม่กลับมาแล้วอะ แล้วก็เพื่อนแอดส่งไอ้นี่มาให้ดูอะ ที่มันมีบางคน ไอ้นี่อะค่ะ คือตัดช่วงที่น้องร้องออกไปอะ หลายคนน่าจะเห็น คลิปนี้แล้ว แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้อะไรเงี้ย แต่เอาเป็นว่า คือเขาตัด part ของน้องลิสออกไป เหมือนเพลงนี้ไม่มีน้องอยู่อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งแบบ ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ คือต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ คืองงว่า โอ้โห คือไม่ชอบเขา เกลียดเขา แต่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ แอดว่าพวกนี้ไม่ปกติ พวกนี้คือริษยาบังตา ความอาฆาตมันอยู่ในใจแล้ว มันถึงสามารถที่จะ ไปละลาน คนอื่นได้ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือปกติคนเขาไม่ทำกันอะ อย่างเอาง่ายๆเลย ถ้าสมมุติว่า เราไม่ชอบใคร ไม่ชื่นชอบคนนี้ เราก็จะไม่ไปว่าเขาถูกไหม แต่มันคือความชอบส่วนตัว ที่เราแค่แบบเราไม่ชอบเขา เราก็จะไม่ยุ่งถูกไหม เราก็อาจจะไม่ดูเขา เราก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนผลงานเขา แต่เราก็ไม่ไปคอมเมนต์ด่าเขาอะ แต่คือคนพวกเนี้ย มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไง คนพวกนี้คือไม่ชอบ ก็ไปด่า ถามว่าเขาผิดอะไร ไม่ได้ผิดอะไร คือตัวเขาไม่ได้ผิด จะให้เขาผิดอะไรอะ พวกนี้คืออยากเห็นชีวิตเขาพัง แล้วมันมีคนอย่างนี้จริงๆในสังคม ไม่ใช่แค่ในไทย มันมีอยู่ทุกที่แหละค่ะ ทั่วโลก แต่แอดเชื่อว่า เวรกรรมมีจริง ทำอะไรกับเขาไว้ เดี๋ยวมันก็จะย้อนกลับไปหาตัวเอง ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผล ตอนนี้เขาอาจจะยังมีความรู้สึกว่าเขาสะใจ มันเป็นความสุขของเขาที่เขาได้ด่า มันเป็นความสนุกที่ได้ทำลายชีวิตคนอื่น หรือว่าด่าคนที่แบบตัวเองไม่ชอบแรงๆ แต่เชื่อเถอะ คนพวกนี้ชีวิตไม่มีความสุขหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าจิตใจมันแฝงไปด้วยความริษยา ความอาฆาต ท้ายสุดพอเวลาคนเรามันริษยาไปเรื่อยๆ มันเพิ่มความเกลียดชังไปเรื่อยๆ ความเป็นมนุษย์มันก็ลดลง จนสุดท้ายคนพวกนี้มันก็ไม่เหลือความเป็นมนุษย์ พอเวลามันไม่เหลือความเป็นมนุษย์ จะเอาความสุขมาจากไหน ถูกไหม มันก็ไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อย่าไปให้ค่า แล้วก็เราให้กำลังใจน้องเยอะๆนะคะ อย่างที่หลายๆคนทำวันนี้ดีมาก ชอบมาก เทรนด์ทวิตติดอันดับ1เลย แอดเชื่อเลยคนไทยรักน้องเยอะมาก คนไทยรักลิซ่าเยอะมาก เพราะน้องคือเด็กสาวที่ต่อสู้กับความฝันตัวเอง และเด็กคนนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เด็กคนนี้ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเอง เขามีความพยายาม ลิซ่าถือว่าเป็นไอดอลเด็กไทยที่เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากศูนย์หมายความว่าไม่ใช่น้องไม่เก่งหรือไม่มีพรสวรรค์นะ ความหมายเริ่มจากศูนย์ก็คือทำทุกอย่างเพื่อที่จะสามารถที่จะทำตามความฝันได้โดยที่ไม่มี backup อะเอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่าน้องคือไอดอลแห่งความสำเร็จของเด็กไทยที่น่าชื่นชมมากๆ ดีใจที่คนไทยรักน้องมากๆ ส่วนบางคนที่ไม่รักไม่เป็นไร ไม่ชื่นชอบไม่เป็นไร แค่ไม่คอมเมนต์เสียหายๆไปด่าน้องก็พอแล้ว คนเราความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้ แต่อย่ามาแบบด่าใส่กันอย่างเงี้ย โอเค happy แล้ว ถูกไหมคะ ขอแค่นั้นน่ะ ไม่ได้ขออะไรเยอะเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราให้กำลังใจน้องกันเยอะๆ แล้ววันนี้ก็กำลังใจน้องให้น้องเยอะมาก ทั้งทาง IG ทั้งทางทวิต น้องได้เห็นน้องได้รับรู้นะคะ น้องมาลง IG Story แล้วน้องก็บอกว่า love them แล้วก็มีแบบลูกศรชี้ไปที่น้องแมวน้อยลิลลี่ด้วย คิดว่าน้องรู้อะน้องรู้ทุกประเด็นดราม่า แล้วน้องก็คง น้องรับรู้แหละทุกอย่าง แล้วก็น้องอาจจะมีไปเจอเม้นต์แบบนั้นแล้วด้วย แล้วก็แบบ คือศิลปินเขาก็อุตส่าห์ทำงานนะเนาะเขาพยายามกันแล้วแบบ มาเจอแฟนคลับแต่ละคนทะเลาะกัน อันนี้ยังไม่รวมแอนตี้นะ แฟนคลับทะเลาะกันยังไม่เท่าพวกแอนตี้ที่คอยแบบพันประสาท เอางี้ดีกว่า แต่เชื่อว่าจิตใจน้องดีขึ้นละค่ะ เพราะว่ามีหลายคนรักน้องนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ในทวิตหรือว่าไปคอมเมนต์ใน IG ทั้งประเทศจีน พวกแม่บาร์57 อย่างเงี้ย รักน้องมาก คือน่ารัก เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์ดีๆกันนะคะของน้องลิส ที่วันนี้ Lisa You Are Loved แล้วก็ Lily Love You Lisa ว่าแต่ละคนเขาคอมเมนต์อะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวแอดเลือกมาบางคอมเมนต์นะคะ ที่มีความรู้สึกว่าอ่านแล้วก็อมยิ้มไป แอดขอยกมาบางคอมเมนต์ในทวิตนะคะ น้องลิสที่รักขอบคุณนะคะที่ทำตามความฝันจนสำเร็จทำให้เราได้มารู้จักและรักคนที่แสนดีแบบหนู ขอบคุณที่น่ารักแล้วก็สดใสเสมอ ขอบคุณที่เกิดมาให้รักนะคะ จะคอยอยู่ข้างๆหนูเสมอ แล้วก็ตลอดไป พักผ่อนเยอะๆนะคะ คนเก่ง Lisa you are loved Lily love you Lisa คนสวยของหนู หนูชอบรอยยิ้มพี่ที่สุดแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ ยิ้มเยอะๆนะ รักพี่นะ ถึงเราจะไม่ได้เป็นเมนลิส แต่พอเรามาเจอข่าวนี้ ก็ feel down ลงเอามากๆ สงสารลิสไม่ใช่น้อยเลย ลิสไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ทำไมลิสถึงต้องมาแบกรับคำด่าคำวิจารณ์ความเจ็บปวดไว้ ลิสไม่สมควรได้รับสิ่งนี้เลย เรารักลิสมาก เราจะก้าวผ่านช่วงเวลานี้ไปพร้อมกัน รักเธอนะ เธอสู้มาสร้างมา70 ปี เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อะไรมาก็เยอะ สู้ต่อไปนะลิส ไม่ท้อไม่นอยนะ เพราะเราหยุดรักหยุดห่วงเธอไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกๆคนพร้อมกอดลิซ่าเสมอ ทุกๆคนอยู่ข้างๆเสมอ บลิงทุกคนพร้อมกอดเสมอนะคะ สู้ๆนะ เราจะผ่านเรื่องแบบนี้ไปด้วยกัน Lisa you are loved เพราะเรารักหนูนะคนเก่ง อย่าเจ็บอย่าป่วยเลยนะ พวกเราจะอยู่ support ดันหนูไปให้สูงๆ หนูไม่ได้ผิดสักนิด หนูดีที่สุด เก่งที่สุด สำหรับลิลลี่ 57-58 เลยนะ รักเสมอ Lisa you are loved ลิซ่าเป็นผู้หญิงคนแรก และคนเดียวที่เราติดตามแล้ว และก็รักหมดใจ ไม่ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไรจากเธอ นอกจากให้เธอมีความสุข กินอิ่มนอนหลับ และมีแต่รอยยิ้มเท่านั้น รักหนูนะคะ จะอยู่ข้างๆตลอดไป Lisa you are loved มีคนที่รักและพร้อมจะอยู่เคียงข้าง คอยพยุงหนูให้บินสูงๆ อยู่บนท้องฟ้าอีกมากมายเลยนะคะ เพราะงั้นอย่าได้เศร้า และอย่าได้หวาดกลัวอะไรเลยค่ะ คนดีของแม่ Lisa you are loved น้องลิซ่าน่ารักนะ น้องไม่เคยทำอะไรให้ใครเลยนะ น้องพยายามแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนี้ มีคนรักน้องมากมาย และเชื่อว่าคนใกล้ตัวน้องก็คงรักน้องมากๆเช่นกัน พวกเราจะรักน้องตลอดไปนะ Lisa you are loved เราจะคอยอยู่ข้างๆตลอดนะ จะคอยสนับสนุนตลอด และจะรักตลอดไปด้วย เจ้าเด็กน้อยคนเก่งของเรา สู้ๆนะ กอดกอด ที่บอกว่ารักคือรักมากจริงๆนะ ไม่เคยพูดเล่น และจะรักตลอดไป Lisa you are loved อันนี้แค่เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะคะ จากทวิตในประเทศไทยที่มีแฟนคลับไทยให้กำลังใจน้องลิสกันเยอะแยะมากมายมากเลย แต่ก็อย่างที่แอดบอกไปว่าไม่ได้มีแค่ในทวิตเท่านั้นนะคะ ที่บอกรักน้อง ทั้ง 57 ที่จีนอย่างเงี้ยเขาก็บอกรักน้องในเว่ยเช่นกัน แล้วก็มีการบอกรักเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ซึ่งแบบดูแล้วน่ารักมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโพสต์นี้นะคะ ลิซ่าผมรักคุณมาก จีน 57 จะรักคุณเสมอ ยิ้มอย่างมั่นใจ ที่รักคุณเป็นดาวที่ส่องแสงที่สุด บนเวที รักคุณนะ ลิซ่า อันนี้นะคะถึงเขาจะเขียนภาษาไทยไม่ได้คล่องหรือไม่ได้สละสลวย แต่คือเขาก็พยายามที่จะบอกรักน้องลิสเป็นภาษาไทย ซึ่งเราอ่านแล้วเราก็น่ารักมากๆนะคะ ลูกจ๋า ห้ามน้อยใจนะคะ ด้านหลังหนูยังมีลิลลี่และ 57 นะ พวกเราจะเป็นแบ็คให้หนูเอง ไม่ว่าจะเป็นยังไง พวกเราก็จะมีแค่หนูคนเดียว น่ารักมากนะคะ อ่านแล้วก็รู้สึกถึงสิ่งดีๆ ที่ส่งต่อมอบให้กัน อย่างอันนี้มาจาก IG นะคะ ก็เม้นเป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็แปลประมาณว่า พวกเรารักเธอลิซ่า ได้โปรดเข้มแข็งไว้นะ จำไว้เสมอว่าเธอไม่ได้ตัวคนเดียว การต่อสู้ของเธอก็คือการต่อสู้ของพวกเรา เธอไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพัง พวกเราจะอยู่เคียงข้างเธอนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะยังอยู่กับเธอตรงนี้เสมอ เธอมีลิลลี่ที่อยู่รอบๆตัวเธอ ปกป้องเธอ และคุ้มกันแก้ต่างเพื่อเธอ มีความสุขเถอะนะ อย่าให้คนพวกนั้นมาลดทอนความสดใสในตัวเธอเลย เธอคือดวงดาวที่ส่องสว่างเป็นประกายอยู่บนนั้น และพวกเราจะคอยแหงนมองเธอด้วยรอยยิ้มตลอดไป ภูมิใจในตัวเธอมากๆ ตลอดมาและตลอดไป พวกเรารักเธอนะ แล้วก็อันนี้เป็นข้อความสุดท้ายแล้วนะคะ มีแฟนจีนคนหนึ่งเห็นว่าน่าจะมุด VPN มาบอกรักให้กำลังใจลิซ่าใน IG เลยนะคะ ก็สามารถแปลได้ว่า comeback นี้หนูทำได้ดีจริงๆนะ หนูแรปได้เจ๋งมาก เพราะฉะนั้นหนูต้องมีความมั่นใจนะ อย่าไปใส่ใจคำพูดแย่ๆบางคำพูด จากทางโซเชียลเลย มันเป็นสิ่งที่หนูควรได้รับจากความพยายามของหนู แฟนๆชาวจีนภูมิใจในตัวหนูมาก พวกเราจะอยู่เคียงข้างหนูเสมอ รักหนูมาก ควีนของเรา Lisa you are loved Lily love you Lisa อ่ะ อันนี้ก็เป็นแค่บางคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่มีการบอกรักน้อง แล้วก็ส่งมอบกำลังใจให้กันและกันไปสู่น้อง คิดว่าน้องได้รับรู้นะคะ แล้วก็น้องคงได้กำลังใจไปเยอะแยะเลย ใครที่ยังไม่ได้บอกรักน้องนะคะ ทาง IG ไปบอกรักน้องได้นะ แล้วก็ใครอยากคอมเมนต์อะไรที่เป็นการบอกรักลิซ่าในคลิปนี้ คอมเมนต์ด้านล่างได้เต็มที่เลยค่ะ วันนี้เรามาเปิดพื้นที่ให้ทุกคนคอมเมนต์สิ่งดีๆ ให้น้องลิสกัน ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ